อุ้ยอาญา
ทาร่าอาย่าปะเนี่ยบ้านะ มันต้องมีคนคนนั้นเท่านั้นว่ะที่จะหยุดคอมโบนี้ได้ฉันขอเลือกนายยา
หยุดหยุดตัวล้วง
ยอน ยา มาดูกันว่ายอนจะได้ลูดทาร่าตายป่ะผมไว้ใจพี่นะ จัดไปยืนนิ่งๆไว้น้องเป็ด เป็ด
พระถังซัมจั๋งช่วยด้วย
เน็ตแดง
โอ้เน็ตหลุดเหรอเน็ตหลุดไม่เอาเป็ดไม่เอาเป็ดโอ้โหโอ้ยโอ้ยเป็ดเป็ดเป็ดเกินเกินเกินอุ้ยเดี๋ยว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 เป็ดไปไหนเป็ดเป็ด สวยละ เออไอไอไอเป็ดเน็ตหลุด
เน็ตเน็ตแดงแก่เลย
บอกเลยเฮ้ยเริ่ม ทาร่ามันยังจนอยู่เลยยังจนอยู่เลยอุ้ยพี่กลายเป็นไก่ว่ะ
ตายไม่ตายไม่ตาย
ชุบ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 หน่อย
แล้วแล้ว
เอ๋สวยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย อุ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออสวยเออ
อยู่พอดี ไม่เสียไม่เสียคนละครึ่งคนละ
งดงามงดงามงดงามพี่ว่ามันเกิดไม่ทันพี่ว่ะไอทาร่ามันบางมันบาง เห็นไหมดูดิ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 มันเกิดไม่ทันมันเกิดไม่ทัน
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยกรีดกรีดกรีดบอกเลยบอกเลยกรีดกรีดเออ
มามา
ทาร่าอาย่าก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
Are you listening? Damn.
เทพยอนเท่านั้นที่จะหยุดคอมโบนี้ได้เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าทาร่าบวกอาย่าจะสู้กับยอนบวกตีมี่ได้หรือเปล่าคอมโบสุดโหดแห่ง patch นี้เจอกับมหาเทพยอนของเดอะเป็ด wave กลางผมขอนะผมขอเลย mage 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 ไปยืนกับ carry เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากเป็ดตั้งใจนะเว้ยช่วงต้นฟาร์มอย่างเดียวนะเราจะไม่เสียนะทุกคนนิ่งๆไว้นะครับนิ่งๆไว้นะอย่าปะทะบ่อยนะครับ
ได้ตั้งใจ ได้เลย
อย่าปะทะบ่อยอย่าปะทะบ่อย นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ก็มาเดี๋ยววะ ผมมาเดี๋ยววะไม่ bug ไม่ bug เป็ดเป็นใจทุกอย่างเป็นใจไม่ bug ดึงมาดึงมาฟาร์มดึงมาฟาร์มเป็ดดึงมาฟาร์ม จึ๊ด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  จึ๊ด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  ทุกอย่างลงล็อก เออซูมโดนข้างล่างด้วยไง เฮ้ยคลิปกลางเข้าอ่ะเข้าเอาคลิปกลางก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์ก็ได้ตัวนี้ เฮ้ยตัวบนโอ้โหอะไรวะเนี่ย มันเอาตั้งแต่ต้นเลยโอ้ยแต่มันจะตายว่ะ
ไปนั้นไปนั้นไม่สน
โอ้ยน่าเอามากเลยอ่ะเป็ด
ไม่สนไม่สน
ไม่สนนะไม่สนนะ ไม่สนช่างมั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 น
ไม่สนไม่สนใจ ใจแน่วแน่จิตใจแน่วแน่ก่อน
เงินสำคัญกว่าเงินสำคัญกว่า ช่างมันช่างมันมันเสียเวลาเดี๋ยวเสีย timing เราเดี๋ยวเสีย timing เรา พยายามอย่าตายบ่อยครับอย่าตายบ่อยนะ ผมรู้ว่ามันยากลำบากแต่ว่าทุกคนช่วยผมด้วย เราจะต้องตบคอมโบนี้ให้ได้เอออะไรวะเนี่ยกู เออ
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลก
อย่าโลกอย่าโลกเป็ดอย่าโลกอย่าโลกสิอย่าโลกผมไว้ใจพี่นะจัดไปยืนนิ่งๆไว้น้องเป็ด เป็ด
พระถังซัมจั๋งช่วยด้วย
เน็ตแดง
โอ้เน็ตหลุดเหรอเน็ตหลุดไม่เอาเป็ดไม่เอาเป็ดโอ้โหโอ้ยโอ้ยเป็ดเป็ดเป็ดเกินเกินเกินอุ้ยเดี๋ยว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 เป็ดไปไหนเป็ดเป็ด สวยละ เออไอไอไอเป็ดเน็ตหลุด
เน็ตกดแดงแจ๋เลย
มึงไม่ปกป้องกูอะแล้วมึงก็เดินเข้าไปตายด้วย เป็ดไม่เอาไม่เอาไม่โยนเป็ดไม่โยนไม่โยนสามพันสองแล้วเป็ดเราเรากำลังไปเรากำลังไปเรากำลังไปเงินเรากำลังมาเป็ดดูดิคอมโบอาญาทาเอ้ยอาญาทาอุ้ยเชี่ยหืมถอยนะพี่ถอยนะพี่ถอยนะไม่เอาไม่เล่นนะ
แจ๋เลยไม่ดีแล้วเนี่ย กำลังเร็วกำลังเร็ว ไม่เอา ตัวล้างแล้ว
พี่จะเป็นไก่อะดิ ไม่เป็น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 
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
เฮ้ยมันหมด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 ปิดได้ปะปิดได้ปะปิดได้ปะ
ล้างไม่เป็น
ปิดได้ปะ
ตัวตีไปแล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ช่วงต้นเรากากกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเรายังเรายังไม่เสียอะไรใช่ปะเรายังไม่เสียอะไรใช่ปะ
ห้าทีไม่เสียป้อม ยังไม่เสียไม่เสียไม่เสียเสียแค่คิวเฉย
ช่วงห้านาทีเนี่ยช่วงห้านาทีพี่จะรวยพี่จะรวยช่วงนี้อดทนไว้นะครับช่วงนี้สำคัญมากครับพยายามอย่าเสียนะเพราะป้อมแตกง่ายมากนะครับ แค่เคลียร์แล้วถอยแค่เคลียร์แล้วถอยนะครับค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นมาดูกันว่ายอนจะได้ลูดทาร่าตายป่ะ บอกเลยเฮ้ยเริ่ม ทาร่ามันยังจนอยู่เลยยังจนอยู่เลยอุ้ยพี่กลายเป็นไก่ว่ะ
ไกลไม่ไกลไม่ไกล
ชุบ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 หน่อย
ดูแล้วดูแล้ว
เอ๋สวยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย โอ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออสวยเออ
อยู่อยู่ ไม่เสียไม่เสียพอรับพี่
งดงามงดงามงดงามเสี่ยงไปว่าเฮีย
ไม่มีไม่มี
เสี่ยงไปว่าวะไม่รู้เอาก่อนเอาก่อนเฮีย
พอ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 
ไปกันเถอะไปเถอะเป็ดไปไปเถอะไปไปไป พี่ว่ามันเกิดไม่ทันพี่ว่ะไอ้ทาร่า มันเกิดไม่ทันพี่ของเออมันมันบางมันบาง
หานไงหาน
เห็นไหมดูดิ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 มันเกิดไม่ทันมันเกิดไม่ทัน
แล้วแล้ว
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยกรีดกรีดกรีดบอกเลยบอกเลยกรีดกรีดเออ
มามา
คอมโบเทพเหรอคอมโบเทพเหรอเดี๋ยวพี่ได้ทารอนแล้วเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
ไม่มีห้าวิเลเซอร์
เดี๋ยวเราไหลกันยาวๆเลย แต่สำคัญอีกตัวอื่นอีกเด
ผมผมมีชุบ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวหูชุบ เชี่ยกูตายว่ะ เชี่ยกูตายว่ะแม่ง ไม่ได้ว่ะมันเราต้องมีเพื่อนคอย save ด้วยว่ะถ้ามันโถมหมดเออ
สูงไปสูงไปสูงไป ใช่ต้องมีเพื่อนเซฟด้วย
ฝากเคลียร์กลางหน่อยครับอย่าอย่าให้กลางแตกนะครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
รอรอทาร่าเล่นแหลมแล้วสวนอ่ะ
อืมอืมได้เลยได้เลยได้เลย ชึบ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  ชึ
มาทำไม
บชึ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 บ
มาทำไม
ทำไมวะทำไมวะอ้อยอือ
มาทำไม กลางคิดเข้า
เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้เกินวะ เกินวะ เกินวะก็มาดิวะ ก็มาดิวะโอ้แต่ถ้ามันมาหลายตัวพี่ไม่ไหวนะ ชึบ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 เป็ดต้องเซตว่ะต้องมีเพื่อนต้องมีเพื่อน
ล่างล่างล่าง
ต้องมีหน้าคอยคอยรับให้พี่วะ
ทาร่าอาย่าอยู่ล่าง
มามามา
ทาร่าอาย่า
เปิดดิ
อ๋อเอา
อยู่ล่าง
เปิดดิเปิดดิ
ดาร์กถอยอ๋อดาร์กไปเซ็ต
เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดหน่อย
ดาร์กก็เซ็ต
พี่อยากได้ mage มาช่วยพี่มากกว่าแล้วก็เอาใครสักคนไปแยกดันได้ปะ เออเอา mage
ต้องเอาวีน่าไปเซ็ต
อย่างน้อย mage แบบ
หรือไม่ก็คนนี้
เอามากางโล่ให้ได้ตอนขึ้นบ้านอ่ะ
ก็ตัดเลือดให้ได้ด้วย
เนี่ยตรงกลางขึ้นได้นะตรงกลางขึ้นได้นะมาดิ ตรงกลางขึ้นได้มาหน่อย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 
เปิดเฮกแล้วเปิดเฮกแล้ว
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย กดเฮกไปแล้วจ้าสวยสวยสวยขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยเล่นสูงให้หน่อยเล่นสูงให้หน่อยมีโล่ไหมครับ เฮ้ยโล่ไม่มีเหรอโล่อะ อุ้ยสวยแล้วอะไรวะเนี่ยแต่รู้ได้รู้ได้อยู่รู้ได้อยู่เรียบร้อยเรียบร้อย
<unintelligible>
ทาร่าอาย่าเหรอละลายเป็นน้ำไปดิครับละลายไปดิครับอือ
ข้างหลัง
ได้ข่าวว่าดุคอมโบนี้มันดุเหรอครับ มันจะดุขนาดไหนกันเชียว
ล่างอันนี้ไม่ใช่ล่าง
เฮ้ยเดี๋ยว เออไอริผมฟังหน่อย
ผม ผมไว้ใจลีนะ
ไอริแค่เคลียร์ก็ได้แค่เคลียร์เลนก็ได้
เคลียร์แค่เคลียร์
แค่เคลียร์เลนก็ได้แค่เคลียร์เลนก็ได้สามทางไปเลยไหมเป็ดสามทางไปเลยด้วย
แยก
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวสามทางไปเลยเป็ดสามทางไปเลยสามทางไปเลย
ทางเดียวเฮ้ย
เออไปทำบนต่อทำบนต่อ ไอริผมฝากรับ wave ด้วยนะครับ สามทางไปเลยสามทางไปเลย
รองเท้าไม่มี
จับตาดูให้ดีนะครับไอทาร่าที่ว่าโหดๆอ่ะที่ว่าหนาๆผมจะเป็นคนที่จะล้มมันเอง ผมจะล้มมันเอง
ไม่สวย
จับตาดูให้ดีนะครับทาร่าที่ว่าหนาๆผมจะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลูดมันเองอืมละลายมึงละลายละลายไหมล่ะละลายไหมล่ะละลายมึงละลายไหมล่ะ ผมจะลูดมันเองผมจะลูดมันเองผมจะลูดมันเองอืม
ต่อแล้วต่อแล้ว เอาผมแล้ว อืม
หนาแค่ไหนกันเชียววะนี่หนาแล้วเหรอนี่หนาแล้วเหรอ ไง ฮะ บอกแล้วมันสู้ยอนไม่ได้ไอ้คอมโบเนี่ย
ว่าแผนแผนแผนนี้โปรลีเขายังใช้
เออไปสามทางสามทางสามทางสุดยอดเลยว่ะทุกคนขอบคุณครับที่เชื่อใจกันในที่สุดเราก็ตบคอมโบทาร่าบวกอาย่าได้แล้วก็มาดิครับคอมโบนี้
แปดวิ
แล้วยังไงฮะ มันแล้วยังไงฮะแล้วยังไงฮะ
เอ้ยผมอยู่ไหนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ามาเข้ามาทำไมฮะได้ข่าวว่า
ผมละ อย่างเงี้ย
หนาเหรอฮะหนาเหรอฮะ
อ่าป้อมไม่มีแล้วไม่มีใครช่วยมึงแล้วมาดิ
ไม่มีใครแล้ว โอ้ยเดี๋ยวพี่อยากได้เลือด
ไม่ถือแล้ว
<laughs> พี่หาเลือดแป๊บ
เลือกคิด
เลือดไม่มีหาเลือดแป๊บหนึ่ง
เลือกคิด
อยู่ไหนทาร่าอาย่าได้ข่าวว่าโหดได้ข่าวว่าโหด วิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนีไล่มาดิไล่มาดิ โหดเหรอครับ
สดไหมครับ
จะเอาใครเป็นไก่มึงสิไก่
สดไหมครับ
มึงสิไก่ไอทาร่าโอ้ยไล่ไม่ทัน มาทุบกูสิวะ มาดิครับก็มาดิครับละลายเป็นน้ำไปไหนมึงไปไหน มึงไปไหนมานี่ดิ
เป็นห้องครับยก
โอ้ยกูจะตายเองอะเนี่ย
ทางซ้าย
ไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหนโอ้ยเอาตาย <laughs> อือทำไมล่ะทำไมล่ะสวยสุดยอดอะเป็ดสุดยอดอะทุกคนในสุดเราก็ตบคอมโบแห่งยุคได้แล้วว่ะงดงามว่ะงดงามว่ะทาร่าอาย่าก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่ะไป
ได้อยู่ตัวเดียวเอาดาวเอา
งั้นเอา dark กันเดี๋ยว เอา dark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  เฮ้ยท่านท่าน god มาแล้วว่ะ เชิญครับท่าน god อัญเชิญท่าน god ผมตบทาร่าให้แล้ว เชิญท่าน god ไปเลยครับ ไอ้ตีมี่ห้อยห้อยพี่หน่อย
อะไรอยู่บน
<laughs> ห้อยพี่หน่อยเดี๋ยวพี่โดนมัน
<chuckles>
เดี๋ยวซีให้แง่เก๋
อืม
พี่จะลูดให้เลี้ยงเลยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย้
อุ ย อุ
เขาตั้งโล่แล้ว
้ยอุ้ยทาร่าเหรอทาร่าเหรอทาร่าเหรอเอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนมึงไปไหนเอ้ยไปไหน อุ้ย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 ้ทาร่าอุ
โอ ยอุ้ย้
ยอุ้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 ยจะล้วงจะล้วงจะล้วงยอนจะล้วงยอนจะล้วงยอน
อุ้ยกรีดกรีด กรีดเรียบร้อยเฮ้ย
ยากนิดนึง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 ไอ้น้อง
นู่นนู่นอ้อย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  อู้
วู้ สุดยอดทุกคนจับมือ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  สุดยอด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 ครับวู้ก็ไม่เห็นเท่าไหร่ด้วยคอมโบเนี้ย ใช่ไหมก็ไม่เห็นเออ
ได้เลย โหนั่นมันหกสิบเปอร์
damage หกสิบเปอร์ว่ะ
<chuckles>
ก็ไม่เห็นเท่าไหร่ด้วยอ่ะคอมโบเนี้ยใช่ไหมเออ ถ้าเจอตัวล้วงนะครับให้กดยอนครับยอนแก้ได้ทุกตัวล้วงนะครับผม ฉันขอเลือกนายยา
หยุดหยุดตัวล้วง
ยอนยา